2-3 ปีในการรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน มาโดยตลอดนะฮะแล้วก็จะอาศัยประสบการณ์จากการที่ทำหน้าที่ทางการเมืองมา 30 ปี
ครับ
ในการทำงานก็เป้าหมายหลักก็คือทำงานอย่างจริงจัง
อืม
รับทราบปัญหาแล้วก็ทำงานร่วมกันกับพี่น้องประชาชนเปิดช่องทางให้พี่น้องประชาชนสามารถสื่อสาร ปัญหาต่างๆมาที่อบจ.ได้โดยตรง
ครับทีนี้นโยบายที่ท่านคิดว่า จะทำเพื่อประชาชนหลังจากเข้าไปทำตำแหน่งเนี่ยเราวางแผนอะไรในส่วนไหนยังไงไว้ไหมบ้างครับท่านครับ
ในการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกด้านอยู่แล้ว
อืม
คือขอเพียงแต่ว่าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับ
ทางด้านการดูแลเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชน
สุขภาพศูนย์สสมช.ให้อสม.ได้ทำงานอย่างเต็มที่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการไปดูแลพี่น้องประชาชนในชุมชน อย่างแท้จริง
พื้น